สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
แนะนำตัว
ะ
ค่ะ
หน่อยค่ะสาว
ชื่อนัทณัฐมนต์โชคจินดาชัยค่ะ รับบทเป็นคุณหมอการันค่ะ
พิชชาพิชาธรสันตินธรกุลรับบทเป็นเกลียวคลื่นค่ะ
ๆเป็นยังไงบ้างสำหรับ feedback ที่แบบเปิดตัวไป
อ่า
จากแฟน
ก็คือเท่าที่อ่านคอมเมนต์เขาก็บอกว่าตรงปก อันนี้ก็พอใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ใช่ไหม
ก็ดีใจ <laughs> ดีใจดีใจค่ะที่ทุกคนบอกว่าตรงปกทีแรกก็กลัวอยู่เหมือนกันค่ะใช่
ดีใจดีใจ ใช่
ๆแต่อันนี้มันเป็นการทำงานครั้งแรกที่เราได้เคยมาเจอกันหรือเปล่าหรือว่าก่อนอันนี้เราเคยเจอกันมาก่อน
เคยเจอกันผ่านๆในงานโฆษณาแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกันใช่ค่ะ 4-5 ปีที่แล้ว
จริง น่าจะเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเลยใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้กลับมาเจอกัน
ใช่
ตอนนั้นคือคุณมา cast ในบทเดียวกันหรือว่าได้ร่วมเล่นโฆษณาด้วยกันด้วย
อ๋อ ตอนนั้น4 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ 4 ปีที่แล้วคือเล่นโฆษณาด้วยกัน
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เฉยๆใช่แต่ว่า4 ปีถัดมาก็คือมา cast คนละบทกัน
อ่าแล้วตอนที่มา
ใช่
cast แบบเจอหน้ากันแล้วแบบจำกันได้เลยปะ
หนูอะจำได้แต่เขาจำหนูไม่ได้
ไม่คือครั้งแรกที่เจอค่ะมันคือพี่นัทอะนั่งอยู่แต่ว่าหนูอะกำลังตั้งใจมาเพื่อมา cast พี่นัทเขา cast เสร็จแล้ว
ใช่
หนูเลยไม่ได้โฟกัสพี่นัทตอนนั้น
หนูว่าแอบดูอยู่ว่าใครจะมา
ใช่
cast บทเกียวคือหนูก็ทำเป็นกินข้าวกินข้าวแล้วก็เห็นเขาแล้วหนูก็จำได้แต่ว่าคือพี่ภูมิกับก็คืออยากให้หนูกลับไปก่อนเพราะว่า
อืม
ยังไม่อยากให้การเจอกันครั้งแรกของเรามันเป็นแบบนี้อยากให้
อ่
อ่า
เจอกันในการเป็นตัวละครในวันต่อมาเลยอะไร
า
อ่าอ่า
แต่ตอนที่เจอกันครั้งแรกแบบที่หนูเห็นเขาหนูจำได้จำได้จำได้ว่าเป็นพี่นัทใช่
จำได้ใช่ไหมคะดีใจโล่งใจแล้ว
อ่ะแล้วอะครั้งแรกที่เราแอบแบบแอบเห็นเขาแบบเป็นไงรู้สึกว่าแบบเราคิดไหมว่าเอ้ยคนนี้น่าจะมาเป็นเกียวขึ้น
เอ้ยจริงๆจริงสิ่งที่อยู่ในหัวคือแบบเขาดู image เขาได้มากหมายถึงว่าภาพปกมันก็อย่างเงี้ยแหละแล้วความที่เป็นแบบตัวเขาเรียกอะไรผู้หญิงเด็กผู้หญิงผมเกลียวๆผมยาวๆน่ารักมีความสดใสเข้ามาแบบสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าเฮ้ยดูแบบมี
อ่า ผมเกลียว
potential จริง
ๆโอ้
ด้วยธรรมชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมัน
ๆใช่อืม
หรือจริงๆตอนก่อนอันนี้แบบก่อนที่เขาจะมาคุณเห็นคนอื่นก่อนไหม
อ่า ไม่เห็นค่ะ
มีแบบไปถึงว่ามีนักแสดงคนอื่นเข้ามา cast เนี่ยเราได้เห็นไหม
ยังไม่เห็นค่ะ
เอาวันเวิร์กช็อปอ๋อวันแรก
วันจะเอาวันที่ cast ที่เราแบบสะดุดตาเห็นเขาเลยอ่ะ
แต่วันเวิร์กช็อปเห็น
วันที่สะดุดตาเนี่ยยังไม่เห็นค่ะเพราะว่าเป็นการทดสอบการแสดงเดี่ยวแต่ว่าวันที่สองอ่ะจะเริ่มเห็นแล้วว่าแต่ละคนมีใครบ้างเพราะว่า
เรียกได้ว่าคนอื่นผ่านมาเรามองไม่เห็นเราเห็นเขาคนเดียวเลยเหรอ
ก็เห็นค่ะเห็นอยู่อ่า
เออ เออ อ่ะของเราเรามาเจอในรอบที่วันที่สอง
อือหือ
เป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆอ่ะตอนเห็นปุ๊บเพราะว่ามันจะมีหลายๆคนใช่ไหมคะแต่เห็นพี่นัทปุ๊บอะรู้เลยว่า cast เป็นการันแน่นอนไม่ใช่เกียวขึ้น
<laughs> ด้วยความ
<laughs> เพราะว่ามัน ใช่คือแบบว่า character ชัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกตอนแรกที่เห็นรู้สึกก็แบบ
บึกบึนของเราแล้ว
เฮ้ยทำไมพี่นัทสวยแล้วก็แบบหล่อในคนเดียวกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้เลยว่า cast เป็นการันแน่นอน
อ่ะแล้วเราจำเขาได้หรือเปล่าเขายังจำเราได้นะ
จำได้ก็คือวันนั้นอะจำได้เลยก็ยังพูดอยู่เลยว่าพี่นัทเราเคยเจอกันหรือเปล่าคะ
เออ แหม่
อย่างนี้
อันนี้แสดงว่าคุณไปทักเขาก่อนหรือว่า
ใช่ก็วันนั้นแบบพี่นัทเขาภายนอกเขาดูแบบนิ่งๆอะค่ะเขาดูแบบไม่พูดกับใครอะไรเงี้ยหนูก็เลย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนใช่
เข้าชาร์จใช่เข้าชาร์จ
เออเราก็เลยเข้าชาร์จเขาก่อนเลย
ใช่
ใช่
แล้วเป็นการจังหวะที่เขามาเข้าชาร์จแต่ว่าจริงๆเราเห็นเขาก่อนเนอะเออ
เราเห็นอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วฉันก็หนูก็วันที่เขามาเข้าชาร์จหนูก็คิดว่านึกว่าเขาจะพูดว่าอ่ะเมื่อวานเราเจอกันแต่ปรากฏว่าไม่พูดก็คือ
อ่ะแล้วทำไมวันนั้นไม่ทักอ่ะ
เพราะฉันเป็นคนพูดน้อย
ไม่จริง <laughs> ไม่จริง
เพราะฉันเป็น คนเก็บทรงฉันเป็นคนแบบ
ไม่จริง
เออเราเก็บทรงก่อนใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเราทักเดี๋ยวเขาทักเรา
ไม่จริง
แล้วพอเขาทักเราเป็นยังไงบ้าง
ก่อน เราก็แบบว่าโอเคสวัสดีค่ะก็เคยเจอกันค่ะ
ไม่ใช่พี่นัทไม่ได้พูดอย่างนี้แต่ว่าใช่เราเจอกันแล้วพูดเก่งขึ้นมาเลยใช่
ไม่ใช่ <laughs> อ่าใช่ใช่
ก็เลยได้ว่าแบบว่าเหมือนพรหมลิขิตปะวนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง 4 ปีเหมือนอารมณ์แบบล้านวงโคจรอะไรอย่างเงี้ย
จริงไม่เคยคิด ร้านวงโคจรถูก
อ่ะใช่ใช่
เออ
ต้อง
อุ้ยเข้าเรื่อง
มัน
เก่งมากเลยค่ะ
ได้ สุดยอด
เออเพราะว่าแบบเข็มนาฬิกามันเหวี่ยงกลับมาให้เจอกันนะ
มันเหวี่ยงกลับมาโลกมันเหวี่ยงเรากลับมาให้มาเจอกัน
เอ้ย
เออ
อุ้ยคิดได้ไง
เออขอเหวี่ยงแรงๆหน่อยอย่างนี้
เออ
เออ
เอาเหวี่ยงแรงมากเดี๋ยวหลุดเฟรมนะ
<laughs> โอเคโอเค
เดี๋ยวน้องหลุดเฟรมเป็นไงอะพอแบบถึงเวลาพอต้องมาเข้าเวิร์กช็อปมาอะไรกันอย่างนี้แบบเข้าบทตัวละคร
อือหือ
จริงๆแต่ละคนก็คือมีประสบการณ์ทางการแสดงมาอยู่แล้วทีนี้มันความยากมันต้องมากกว่าเดิมแล้วแหละเพราะว่าเรื่องนี้มันมีความเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
จริง
<laughs> จริงๆ หนูเคยเล่นมาก่อนก็จริงค่ะแต่ว่าก็ผ่านมาแบบเป็น support อะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเต็มๆเรื่องแรกอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ายากท้าทายมากตอนที่รู้จริงๆคือหนูอะตอนอ่านนิยายหนูใจเต้นมากอยากเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
มันยากเนี่ยแหละมันแบบมันท้าทายมันมีหลายอย่าง
มัน แล้วมันรวมหลายๆอย่างที่เราอยากเล่น
ระหว่างใจเต้นกับการที่ได้แสดงกับการเจอเขาอะไรใจเต้นแรงกว่ากัน
เออใจเต้นปะ
เอ้ย ชงอ่ะ
ใจเต้นยัง
เอาอันนี้พี่ถามแบบลอยๆไงว่าเออใจเต้นแรง
เออเห็นรอย
อ๋อหนูว่าทั้งคู่
เอาเหรอ
<laughs> ไม่หมายถึงว่าเราเห็นการรันตั้งแต่ในหนังสือแล้วไงคะ
เออ
ใช่ตั้งแต่ตอนอ่านนิยายแล้วเราก็ใจเต้นอยู่แล้วพอมาเจอตัวจริงแล้วก็แบบอ้าวตรงปกมาก
อ่า
ใช่
แล้วตอนไปทักเขาใจเต้นไหม
อืม หนูว่าตอนทักอะไม่ใจเต้นแต่ตอนเวิร์กช็อปอะใจเต้น
เออแสดงว่า
เออ
ใช่
มันต้องมีซีนให้ใจเต้นตุ่มตับกันนะ
คือตอนที่เวิร์กช็อปทดสอบเคมีมันจะมีการเข้าคู่กันถ้าไปย้อนดูใน
<laughs> ใช่
documentary ของ CMC Studio ก็จะเห็นว่ามันจะมีฉากที่เราเหมือนจะเข้ามาในคอนโดของพี่การันครั้งแรกแล้วเขาจะปล่อยให้เรา improvise เลยให้เหมือนว่าบีฟก็คือให้เหมือนเราเป็นคู่รักกันอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็จะ
อืม อืม ใช่
ได้สัมผัสว่าแบบเออถ้าเกิดว่าเราเป็นการันถ้าเกิดว่าเขาเป็นเกียวขึ้นมันจะเป็นแบบไหนแล้วปรากฏว่า สิ่งนั้นก็คือมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติมากเหมือนในหัวเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะว่าจะต้องทำไงก็รู้สึกว่าเราเล่นอะไรไปแล้วเขาก็เหมือนเล่นครั้งแรกเราเหมือนเขารู้จักเรามาอย่างดีแล้วทั้งๆที่ยังไม่เคยคุยกันเลยเลย
อืม อืม
อืม
แล้วของหลานล่ะคะเป็นยังไง แบบครั้งนี้มันมากกว่าเดิมกับที่เราเคยแสดงมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือจริงๆแล้วอ่ะถือว่าเป็นการรับบทนำครั้งแรกแล้วก็เป็นเรื่องของการมี
อืม
love line ครั้งแรกด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเป็นรับบทสมทบในหนังผีค่ะก็จะไม่มี
อืม อืม
love line อะไรหรอกแล้วก็จะมีเรื่องของ MV บ้างประปรายแต่ว่าพอมาเป็นครั้งเนี้ย พอได้มาเล่นคู่กันกับพี่ชาสิ่งที่หนูรู้สึกคือรู้สึกโชคดีที่ได้เขาเรียกอะไรเป็น partner กันกับคนที่รักการแสดงแล้วก็จริงจังกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เช่นกันครับ
เวลาที่ เวลาที่คือจริงๆการทำงานนะคะเวลาที่เราเข้าคู่กันอะถ้ากล้องมันไม่รับหน้าเราจริงๆเราไปพักได้แต่ว่ากับการทำงานกับพิชาคือจะเวลาที่เราเล่นที่เราต้องเล่นคู่กันอะจะมีอีกคนนึงอยู่หลังกล้องตลอดถ้าเกิดว่าหนูต้องการให้พิชาอยู่อะต่อให้เขาจะแบบมากองตั้งแต่เช้าแล้วกลับคนสุดท้ายเขาก็จะอยู่ให้เขาจะยืนส่งอารมณ์ให้แล้วถ้าเขาต้องการให้พี่นัทมายืนพี่นัทก็จะมายืนแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออเราจะไม่ทิ้งกันเลยรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่ดีมากแล้วก็
อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ ในเวลาที่เราต้องถ่ายซีนยากๆใช่ไหมคะ อย่างที่เราบอกก็คือซีนเรื่องเนี้ยมันจะมีฉากยากๆมากมายทั้งแบบรถชนโดดตึกบีบคอปืนจ่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกครั้งที่เราทำซีนยากๆเราจะ คล้ายๆว่าเราแบบเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราจะไปด้วยกันอะเออจะจับมือแล้วบอกว่าโอเค
ส่งพลังให้กันตลอด
let's do it อย่างเงี้ยแล้วพอถ่ายเสร็จเราก็แบบโอ๊ย thank you อะไรเงี้ยเหมือนแบบขอบคุณมาก best partner อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ้ย lucky แบบโชคดีที่ได้มี partner แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีงานหน้าก็อยากจะเล่นคู่กันอีก เพราะว่าเธอเก่ง
<laughs> โอ้โห
เอองั้นเขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือเจอตัวก็ใจเต้นแรงของเราใจเต้นแรงตรงไหน
ขอบคุณค่ะ
คือหนูรู้สึกว่า ยิ้มน่ารัก นี่มีจุดขายเป็นรอยยิ้ม รู้สึกว่ายิ้มน่ารักค่ะ
อ้าวเขายิ้มตลอดอย่างนี้เราก็ตอนนี้เราก็ใจสั่นอยู่
ก็นิดนึง <laughs> อาจารย์แบบ <laughs> หิวข้าว
ไม่ใจสั่นให้เขาเลยเหรอ
แหมนี่เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยว่าเธอไม่เคยเขินฉันบ้างเลยเหรอ
หิวข้าว เขินเขินแต่เพราะว่า
เล่นอยู่ในกองหนูก็คุยกันว่าเอ้ยเธอไม่เคยเขินเหรอฮะ
อยากให้เขาเขินไหมล่ะ อยากให้เขาเขินเราไหม
อยากบ้างอยากให้เขินบ้างไหนเราเขินสิ
ไม่แต่คือเพราะว่าเราสนิทกันมากแล้วอะค่ะมันเหมือนแบบ
ใช่สนิทกัน
comfort มากจนแบบทะเลาะกัน
อ่ะมันต้องมีซี
เออ
<laughs> กัดกัน
นที่เข้าใกล้กันอย่างงี้มันอย่างนี้เราไม่มีเขินกันเลยเหรอ
สำหรับหนูรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากกว่าหนูรู้สึกว่าเรา
ใช่แต่เขินค่ะมันก็เขินอยู่แล้ว
safe หรอ
เอ้ยไม่เขินเหรอเขินมันเขิน
หนูไม่เขินอ่ะหนูรู้สึกว่า รู้สึกหนูรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเรารู้สึกว่าเราเชื่อใจกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคเรา
อืม
safe ที่เราจะเล่นคู่กันไม่ว่าจะมีการใกล้ชิดอะไรกันหนูก็เลยไม่เขินรู้สึกว่า
อืม
comfort มาก
อืมอ่ะสุดท้ายทั้งคู่ฝากหน่อยฝากผลงานหน่อยว่าแฟนๆจะได้รับชมประมาณช่วงไหนอะไรยังไง
ๆได้ค่ะสำหรับซีรีส์ล้านวงโคจรนะคะฝากเลย
ค่ะก็ฝากซีรีส์ล้านวงโคจร Reversewithme ด้วยนะคะน่าจะได้รับชมภายในปีนี้ค่ะส่วนช่องทางไหนก็สามารถติดตามได้ทาง CMC Studio ค่ะ
แต่ว่าจะมีทั้งดูสดแล้วก็ดูย้อนหลังแน่นอนยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ขออินเสิร์ต